ครับพี่ขอความรู้เรื่องการปลูกหญ้าแฝกนะครับผม
ครับ
ที่ปลูกตั้งแต่เริ่มต้นแปลงเลยใช่ไหม
ใช่ครับขุดเสร็จปลูกเลยครับ ตอนนั้น
หมายความว่าเรา จะต้องนัดหมายหญ้าแฝกในช่วงที่เราขุดแล้ว
ใช่คือจองไว้ก่อน
ครับ
จองแล้วพอเขาบอกว่าได้ อย่างเงี้ยแล้วจังหวะเราขุดพอดี พอเราขุดปุ๊บ ก็ไปรับหญ้าแฝกมาแล้วก็จ้างคนปลูกตอนนั้นผมยังทำงานอยู่ก็จ้างคนปลูกเลย
ครับ
ครับ
ปูพรมทั้งหมดนี้หมดไปกล้าเยอะไหม
30,000มั้ง
อ๋อ
ครับ
ฟรีเนาะ
ฟรีครับ
ครับเอาประโยชน์หญ้าแฝกมีอะไรบ้างครับพี่
ประโยชน์หญ้าแฝกก็ช่วย กันดินพังทลาย
อ๋อ
นะครับ
ครับ
กันดินพังทลายเนี่ยดินจะไม่พังทลายลงไปข้างล่างมาก
อืม
ครับมันจะติดรากแฝกเราจะเห็นเลยนะ
ใช่ฮะ
ครับ แล้วก็
แล้ว อ่า
ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งที่เราได้โดยคิดไม่ถึงก็คือมันจะช่วยปรับปรุงดินครับ
อ๋อ
ดินมันจะดีขึ้น
ฮะ
แต่ข้อเสียของมันก็คืออย่างเงี้ย อันนี้ดีนะว่าผมปลูกนี่ก่อน
ครับ
มันถึงโตแต่ถ้าเราปลูกแฝกก่อนแล้วเราค่อยปลูก นั่นกลางแฝกไม่ขึ้นเลย ปลูกยางนาข้างหลัง
อ๋อ
<laughs> ปลูกร่องแฝกไม่ขึ้นเลย
มันสู้หญ้าแฝกไม่ได้
สู้รากหญ้าแฝกไม่ได้มันเจาะไม่ทะลุรากหญ้าแฝกครับ
อ๋อ
ก็เลยเขาก็ไม่โต
แต่ถ้าเราจะปลูกก็ปลูกห่างจากไม้ป่าสักหน่อยไหม
ใช่ครับ ต้องปลูกให้ห่างครับ
ครับ
ห่างพอสมควร
และจุดที่ปลูกหญ้าแฝกถ้าเรา ขุดแล้วมันมีเบิร์มเนาะมีชานบ่อ
ครับ
เราจะปลูกจุดที่เป็นขอบเลยใช่ไหมฮะ
ควรจะปลูกจุดที่เป็นขอบครับชั้นบนเนี่ยไม่จำเป็นต้องปลูก ครับ
อ๋อ
เพราะผมก็กำลังจะเอาออกชั้นนี้
ครับ
พอดินมันดีแล้วชั้นนี้ผมจะเอาออกแล้วก็ปลูกเป็นผักของกิน
อืม
ผลไม้
ครับผม
แทรก
นั่นก็ปลูกแค่ตรงชานบ่อขอบชานบ่อแค่นั้นพอ
ใช่ ชั้นล่างนะพอแล้วครับ
ริมตลิ่ง
ใช่ครับ
อ๋อ
หรือถ้ามันอาการมันหนักเช่นฝั่งนู้น
ฮะ
อาการมันหนักคือทางนู้นมันบ่อลึก
ครับ
แล้วก็ เบิร์มมันน้อย
อือฮึ
การ อำนาจในการพังทลายมันมาก
ครับ
เดี๋ยวพอน้ำยุบผมจะไปปลูกเพิ่มแล้วอาจจะปลูก ในน้ำเลย
อ๋อ
คือปลูก
ปลูกตรง slope
ใช่ครับ
ตรงเอียงอะนะ
ใช่แล้วก็ข้างล่างด้วย
อ๋อ
ลงไปอีกชั้นหนึ่งคือหมายความว่าพอน้ำเต็มเนี่ยแฝกมันจะอยู่ในน้ำเลย
อ๋อ
คือช่วยอีกชั้นหนึ่งเพราะว่าอันนั้นมันน่าจะวิกฤต
ครับ มันโดนเซาะใช่ไหม
ใช่ครับมันโดนเซาะแฝกยังลงไปเลยครับ <laughs> มันเซาะลงไปทั้งกอเลย
อืม แต่ง
ฮะ
ครับผม
เพราะเราไปทำเขาชันเกินเพราะว่ามันลึกไง พอมันลึกปุ๊บเขาต้องการ
และ
slope
ครับ
มันไม่มีเขาแต่งเองเลย
อืมและที่ปลูกไปที่แบบขุดนานนี่มันลดการ สไลด์ลดอะไรได้เยอะไหม
เยอะครับ จะเห็นได้ชัดเลยที่เราไปลงอาบน้ำเมื่อวานเนี้ย
อ๋อ อ่าฮะ
มันจะพังเห็นไหมแต่ถ้าแถบที่เราปลูกแฝกนี้ไม่พัง
ใช่ฮะ อืม
ครับเห็นชัดเลย
ครับ แล้วทีนี้ประโยชน์เนี่ยที่คนกำลังมาเกี่ยวเนี่ยพี่
<laughs> อันนี้ให้ป้าเขามาเกี่ยวเอาไปกรองทำหลังคาขายเป็นอาชีพของเขา
อ๋อ ครับ
ผมก็ ให้ป้าเขามาเกี่ยวฟรี
อืม
คือเป็นชาวบ้านแถวเนี้ยครับ
ถ้าสมมุติว่าไม่มีคนเกี่ยวแล้วก็เอาตัดเป็นแทนฟางได้เลย
ได้ครับผมแทนฟางนี่ดีฮะชั้นดีเลยเพราะว่า อันนี้ไม่มีเชื้อรา
ครับ
ครับ
อ๋อ
ไม่มีเชื้อราจะมีแต่ราขาวไม่มีราดำ
ไปพี่เดินไปดูเกี่ยวนะ
<laughs> ครับ
ปกติเราจะเห็นที่เขาทำหลังคาด้วยจากหญ้าคาเนาะ
ใช่ครับ หญ้าคานี่จะอยู่ได้3 ปี
ฮะ
2 ถึง 3 ปีแต่หญ้าแฝกนี่ป้าบอกว่าอยู่ได้ถึง5 ปี
โอ้โห
<laughs>
เดี๋ยวเดินไปนู่นเลยไปดูไผ่ด้วย
ครับ เนี่ยฮะพอเขาทำปุ๊บวางอย่างสวยใช่ฮะตาก
แล้วก็ต้องมาตากแดดอย่างนี้
ประมาณ 2-3 แดด
ครับผม
พอแห้งแล้วเขาก็จะเก็บใส่รถ
อืม
ต้องเป็นคนที่มีความเพียรครับ <laughs> ถึงจะเกี่ยวทำได้
มากๆเดี๋ยวไปลองคุยกับป้าดู
<laughs> ครับ
นั้นตรงจริงๆขอบตรงขอบไม้ป่าเราไม่ต้องปลูกหญ้าแฝกก็ได้เนาะ
ได้ครับ
ขอบบนเนี่ยปลูกแต่ตรงตลิ่งล่างพอ
ครับ ถ้าอย่างที่คนที่แล้งน้ำจริงๆอ่ะแล้วเขาจะปลูกแฝกรอบผลไม้อ่ะ
อืม
ถ้าปลูกรอบห่างๆอ่ะได้อ่ะเพราะว่าพอปลูกปุ๊บเราเกี่ยวแล้วก็เอาใบเข้ากลางเอาใบเข้ากลางดินก็จะดีขึ้น
อืม
แต่ถ้ามาปลูกติดต้นเลยอ่ะจะมีปัญหา
อืม
แต่ถ้าต้นโตแล้วไม่เป็นไร
ครับ
ครับ
พี่อำนาจสัมภาษณ์ป้าหน่อยเนี่ย
ป้า
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้ะ
ป้าทำมาหลายปีแล้วเนาะ
ทำเป็นอาชีพเลย
อ๋อ
ไม่ใช่เอาแต่หญ้าแฝกนะหญ้าคาก็มีที่บ้านนะกองอยู่นั่นน่ะ
<laughs> อ่า
ราคาก็ทำ
จ้า
ครับผม อันนี้ถ้าเราเกี่ยวเสร็จต้องกี่แดดครับ
สามแดดถ้ามันแห้งเราก็เก็บไปมัดเป็นฟ่อนๆนะเป็นกำเป็นกำจ้ะเป็นกำไปกำก็ได้สองตับอะไรอย่างนี้นะ
สามแดด อ๋อ ครับผม
เอาไปกองก็ได้สองตับแบบนั้นน่ะ
ตับหนึ่งขายกันเท่าไหร่ฮะ
20 บาท
20 บาทอ๋อ
แต่ถูกนะที่อื่นเขาขาย25นะ
25 ใช่ผมบอกป้าแล้วว่าที่อื่นเขาขาย25แต่ป้าเองก็ยังจะขาย20
ครับผม
แต่หญ้าคาเขามาให้ราคาไปแล้ว20แล้วมาสองวันเข้ามาเอาไปแล้ว
อยู่ <laughs> เหรอ อ่าเพราะหญ้าคาที่อื่นเขาขาย20ป้าขาย15
หญ้าคาที่อื่นเขาเกี่ยวแล้วเขาไม่ได้สลัดนะเขากองเลยนะแบบมัด
อ่าอ่าใช่
เห็นไหมแถวนั่นน่ะ
ของป้านี่ต้องสลัด
สลัด
เอาเศษอะไรออก
หญ้าคานี่ไม่มีอะไรสลัดสวยเลยแหละหญ้าคาเพราะมันเป็นต้นเดียวใช่ไหมนี่มันโหเราต้องเอามือสาวจนกว่ามันจะ
<laughs> ใช่
ไม่ให้เรา
เออพี่ถ้าเรา ไม่เกี่ยวไม่ตัดเลยมันเป็นไงไหมหญ้า
ไม่ดีครับ
อ๋อ
มันจะออกดอกเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นก็จะรู้ปัญหาของผม
ดอกแล้วเขาก็ตาย
คือมันออกดอกปุ๊บเขาก็จะขึ้นตรงกลางเนี่ย
อ๋อ
ขึ้นเต็มเลยเนี่ยขึ้น
ครับ
ดึงเนี่ย
หญ้าแฝกขึ้นเต็มเลย
ที่ดึงออกอย่างเงี้ย
เต็มถนนเลย
เป็นต้นมันนั้นเนี่ย
อ๋อ
ต้นมันเนี่ยมันจะออกดอกเลยเนี่ยหน้านี้ออกแต่
นั้นต้องตัดเรื่อย
ต้องตัดครับต้องตัดเรื่อยๆ
ถ้าหน้าแล้งไม่ออก
ถ้าไม่ตัดนี่ถึงก็ตายเลย
ๆอ๋อครับผม
หน้าแล้งอ่ะไม่ออกนะไอ้ชุดนี้ออกไปแล้วชุดหลังไม่ออกนะ
ฮะ ฮะ
อืม
ออกชุดนี้นะหน้าน้ำเขาจะออกของเขา
ถ้าสมมุติว่า เรามองถึงว่าจะทำกล้าขายเงี้ยเราก็ขุดไปชำอย่างนั้นใช่ไหม
โอ้โห ได้เลยครับ
ขุดไปลงถุงดำ
นี่เงินมหาศาลเลยเนี่ย
โอ
ไม่ต้องล้งถุงดำหรอกถ้าเขาจะเอาแล้วมาขุดใส่ถุงนับต้นไปเลย
นับต้นละบาทก็ได้
ขุดแล้วฉีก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 แล้วเอาวางไว้อย่างเงี้ย
ตามแต่เจ้าของจะขายร้อยละเท่าไหร่
อ๋อ ครับ
เขามาให้ต้นละสลึง เขาให้ทำแต่ว่าไม่มีแรง
<laughs>
ใครจะทำมั้ง
ทำก็
เพราะมันต้องขุด
<laughs> ใช่ต้องขุด
ถ้าจะทำมันต้องเอาที่ขึ้นใหม่ๆตรงทางที่ขุดง่าย
มันถึงจะขุดง่าย
ขุดไม่ง่ายนะครับนี่
โอ้ยอีนี่ยาก
โอ้ไอ้นี่แน่นนะ
ผมขุดไปทีนึงนี่โอ้โห
ถ้าหากว่าเขาตายเองเขาจะยกเป็นยวงยวงเลยนะ
ปวดหลังเลย
ครับผม
ถ้าตัดมาแล้วเขาจะยกเป็นยวงเลยนะนี่ไม่มีนะถ้ามันตายนะเขาออกมาเป็นยวงเลย
ครับ อืม
เนาะ
แสดงว่าเราจะรักษาหญ้าแฝกอยู่กับแปลงได้ตลอดไปได้แต่ต้องตัด
ได้ครับ ตัดใช่
ตัด
อ๋อ
ถ้าคน
เดี๋ยวมันก็งอกใหม่
ว่างๆ
งอกใหม่ครับเพราะโอ้ย
โอ้ไว้
เหมือนหญ้าคาเลยนะ
ป้าเขาจะรู้เลยเขาเกี่ยวไม่ทัน
เกี่ยวไม่ชนะเห็นไหมเกี่ยว
เพราะเกี่ยวไปยังไม่ทันอะไรเลยนี่งอกแล้ว
เอาเลย
เมื่อวาน
ขึ้นแล้ว <laughs> เกี่ยวปุ๊บมัน
ดู
เดี๋ยวเมื่อวาน
ขึ้นแล้ว
เนี่ยเกี่ยวเมื่อวาน
วันนี้ยืดเป็น 5 เซน
นะดู
ใช่ใช่ครับ
แล้วเนี่ย
ที่น่ะเกี่ยวไปละยืดขึ้นมาแล้วเนี่ยยืดขึ้นมาขนาด
เออ โอ้ป้าไม่ต้องไปไหนนะป้าอยู่แต่แปลงนี่แหละ
<laughs>
เอาหญ้าคาด้วย
อยู่กับพี่อำนาจเป็นเพื่อนกัน
แล้วก็กกด้วยนะไม่ใช่เอาอย่างเดียวกกก็ออกจะเอา
อ่า
ป้าก็ทำหลายอย่างทอเสื่อ
เนาะ โอ้ดีจังเลยฮะ
ถักไอ้ที่เอามาให้นั่นน่ะไอ้
ทำไปเรื่อยๆแก่แล้วเนาะไม่มีงาน
กระด้ง
ดีครับผมช่วยเนี่ยโอ้โห
<laughs>
ทำให้ดูสวยงามไปด้วย
ก็ตอนแรกอ่ะ
ครับ
ผมป้าแกมาขอซื้อ
อ๋อ
เกี่ยวแฝกไปทำ
อ่า
ผมก็ก็ดีดิมีคนมาเกี่ยวแล้วก็ได้ตังค์ด้วย
ครับ
ก็ให้แกพอแกมาทำเนี่ยคุยไปคุยมาป้าแกเป็นคนอัธยาศัยดีแล้วก็ทำมาหากินอ่ะผมก็เลยไม่เอา
อืม
นี่
ตังค์แล้ว
สองคนไม่ใช่ผัวเมียกันนะ
<laughs> ใช่
เพื่อนกัน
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 พอแฟนเราตายไม่กี่2
ใช่ครับ
ปีมันเขาก็มา
อืม
เออ
หลานจบม.6 ไปแล้วขึ้นวิทยาลัยแล้วคบกันมานี่น่ะ
เออ
เป็นเพื่อนกัน
เออเป็นเพื่อนกัน
ครับผม
ไม่ใช่เขาก็มาบ้านเขามีอยู่นั่นเขาก็มา
เออ
อยู่นานแบ่งกันอะ
ครับ
แบ่งกันเกี่ยวข้าวก็แบ่งกัน
อันนี้ พี่ก็เหมือนกับมีคนแต่งหญ้าแฝกให้ด้วย
ใช่
ไม่ต้องไปเอาตังค์ป้าก็ถือว่าเออช่วยกัน
ใช่ แล้วป้าก็จะทิ้งพวกนี้ไว้ให้ผม
อ๋อ
ผมก็เอาไปคุมต้นไม้
เนี่ย
อ่าฮะ
กะว่าจะไปลงตรงนั้นให้น่ะ
<laughs> อ่าครับ
ไปคุมให้
เผื่อรถวิ่งไปจะได้ไม่ต้องหลบ
ครับนั่นน่ะ
ครับผม อ่ะไปดูที่ไผ่คุณป้าเขามาให้
อ่าฮะ
โหได้ประโยชน์หลายอย่างนะครับหญ้าแฝกเนี่ย
<laughs> ครับ
แล้วแฝกนี่ มันดีกว่าหญ้าคานะมันทนกว่านะ
ครับ ทนกว่าด้วยโอ้โหนี่
<laughs> เนี่ยฮะป้า เอามาให้เขาบอกว่า
อ๋อพี่ลองยกออกมาให้เห็นชัดๆเลยว่า กว้างเขาทำยาวเท่าไหร่เนี่ย
เมตรครึ่ง
เมตรครึ่ง แต่ก็ทำหนาเนาะ
หนาครับ
ทั่วไปบางเฉียบเลย
นี่เอามาให้ผมเสริมเนี่ยมันรั่ว
อ๋อ โอ้มันอยู่ได้ 4-5 ปีเลยเนาะ
ครับ
ครับผม นี่ประโยชน์หญ้าแฝกโอ้โห
เนี่ยเหลืออยู่อย่างเดียวว่าจะให้ป้าสอนกองเนี่ย <laughs> เวลาผมจะทำอะไรจะได้ทำเองได้ไม่ต้องลำบากป้า
<laughs> ไอ้ตรงเชือกนี่เขาใช้เชือกอะไรเนาะ
เชือกปอครับ
เชือกปอ
เนี่ยแกปลูกปอนะ
อ๋อ
แล้วก็เอาปอมาทำเองเนี่ย
อ๋อเราก็ปลูกเองเผื่อเราก็เอาปอนั่นแหละ
ปอเนี่ยทำไม่ต้องใช้เชือกไอ้สมัยใหม่
ครับ เขาไม่ใช้เชือกสมัยใหม่
ครับ
<laughs>
นี่อยากจะถามเนี่ยว่าปอกระสอบเขามีขายไหม
อืม
ปอกระสอบ
กระสอบที่เขาเป็นกระสอบ
ถ้าใครสนใจมันอุดหนุนป้านี่ให้มาแปลงพี่อำนาจกันเลยเนาะ
ได้ครับ
ใครสนใจจะมา
ป้าขายราคาถูกอ่ะ
อ่า
ที่อื่นขาย25ป้าขาย20
นั่นน่ะดิ
25แล้วตอนเนี้ย
อ๋อตอนนี้ขึ้น25แล้ว
อ๋อ
<laughs> มีคนมาให้ราคา25แล้ว
อ๋อ
คนมาสั่งแล้วเพราะมันไม่มีแล้วที่ไหนอ่ะ
เขาสั่ง25 บาทเอาแล้วกันใคร
ครับ
จ้างเขากองก็กลับละ4 บาท
สนใจนะฮะ 25 บาท
เอาไม่ทันก็จ้างเขาช่วย
มาติดต่อมาคุยกับพี่อำนาจก็ได้เนาะถ้าจะช่วยเหลือป้า
<laughs> ครับ ครับ
อันนี้พี่ก็ปลูกไปเยอะมากเลยนะฮะหญ้าแฝกเนี่ยรอบทั่วเลย
ครับ
รอบพื้นที่เลยฮะ